ไปไล่แย้ ไปไล่แย้ แอะแฮะ แอะแฮะ ไปไล่แย้ ไปไล่แย้ สวัสดีครับพี่น้อง ผมจ่าส่ง ร็อคออนซอน เย้ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสู่จังหวัดร้อยเอ็ด เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ โดยการอุปถัมภ์พระอาจารย์ต้อมนะครับ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง วัดท่าสะแบงของเรานี่ อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง รักสุขภาพ เป็นห่วงสุขภาพ ดูแลสุขภาพ มาแล่นนำกัน เดินนำกัน วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับ แต่ว่าเราสมัครตั้งแต่วันนี้ เริ่มรับสมัครแล้วครับ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป วิ่งจริงๆ คือ 30 พฤศจิกายนนี้ครับ อย่าลืมนะพ่อแม่พี่น้อง มาม่วน มาเอาบุญนำกัน สานฝันเพื่อน้องเยาวชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ด โดยการอุปถัมภ์โดยพระอาจารย์ต้อมเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาหลายๆ ทั่วประเทศไทยเลย ชมรมวิ่งเพื่อสุขภาพกระทุ่มแบนอยู่ไหนมาเลย กาญจนบุรีมาเลย ราชบุรีมาเลย ทุกๆ ท่านมาเจอกับจ่าส่งได้เลยครับ วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ แน่นอนครับพี่น้อง